บทเมตตาปริตร Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. ภิกษุผู้ฉลาดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ประสงค์จะบรรลุแดนสงบ พึงอบรมสิกขาสาม ภิกษุนั้นพึงเป็นผู้อาจหาญ เป็นคนตรง แน่วแน่ ว่าง่าย อ่อนโยน ไม่ถือตัว Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. พึงเป็นผู้สันโดษ เลี้ยงง่าย มีกิจธุระน้อย ดำเนินชีวิตเรียบง่าย มีอินทรีย์สงบ มีปัญญารักษาตน มีการสำรวมกาย วาจา ใจ ไม่พัวพันกับสกุลทั้งหลาย Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. ไม่พึงประพฤติสิ่งเล็กน้อยอะไรๆ ที่เป็นเหตุให้ผู้รู้ตำหนิ พึงแผ่เมตตาว่า ขอสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้มีความสุขกาย สุขใจ ปลอดจากภัยทั้งปวงเถิด Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. สัตว์ทั้งหลายที่มีความหวาดกลัวก็ดี ที่มั่นคงก็ดีทั้งหมด ที่มีกายยาวใหญ่ ปานกลาง สั้น ละเอียด หรือหยาบ Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. ทั้งที่เคยเห็นหรือไม่เคยเห็น อยู่ไกลหรือใกล้ ที่เกิดแล้วหรือกำลังแสวงหาที่เกิด สัตว์ทั้งปวงเหล่านั้น จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. บุคคลไม่พึงหลอกลวงกัน ไม่พึงดูหมิ่นใครในที่ไหน ไม่พึงปรารถนาทุกข์แก่กันและกัน ด้วยการเบียดเบียนหรือด้วยใจมุ่งร้าย Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. มารดาถนอมบุตรคนเดียวของตนด้วยชีวิตฉันใด บุคคลพึงเจริญเมตตาจิตไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งปวงฉะนั้น Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. บุคคลพึงเจริญเมตตาจิต อันไม่มีประมาณ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ในสัตว์โลกทั้งหมด ทั้งในอรูปภูมิเบื้องบน รูปภูมิเบื้องกลาง และกามาวจรภูมิเบื้องต่ำ Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā yasāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. เมื่อยืน เดิน นั่ง หรือนอน พึงเป็นผู้ปราศจากความง่วง ตั้งสติอย่างนี้ไว้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสการปฏิบัติเช่นนี้ว่า เป็นความประพฤติอันประเสริฐในพระศาสนานี้ Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. บุคคลผู้นั้นจะไม่ก้ำกลายความเห็นผิด เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยความเห็นชอบ เมื่อขจัดความยินดีในกามได้แล้ว ย่อมไม่เข้าถึงการเกิดในครรภ์อีกอย่างแน่แท้